ขั้นไอ้
นี่ครับรถลงข้างทางนะฮะ
จอดว่าไม่พอแต่
โอ้หงายท้องคว่ำเลย
เอาไว้เนี่ยมันมันบ่มี มันบ่ได้เฮ็ดสัญญาสัญญาณ
อืม
เจ้าของก็บ่ก็บ่เห็น
อืม รถนี่ฮะ คนไม่เป็นอะไรถือว่าโชคดีนะท่านผู้ชม อ๋อเรียกว่าลงมาอย่างนี้เลยฮะ อันนี้อยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ สามศูนย์มาท้องที่แล้วโอ้เขาลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ ขับรถก็ต้องระวัง นะฮะ
มาจากวังตึก ไปขุนหาญ
อ๋อ
ลงหลายเทียแล้วตรงนี้มัน
ลงเฉยๆแล้วท่านปุ๊บลงเฉยๆเลยเขาบอก
ไม่ก็มันหัก รถรถจากนั่นรถรถคันนั้นมัน
หลุม
มันมันมัน มันจอดขวางถนนอ่ะมันไม่ใช่จอดขวางถนนแต่มันจอดอยู่ตรงนู้นแหละแต่ว่ามัน ชิดเส้นเหลืองนี่แหละ
อ๋อ เส้นเหลืองก็เส้นดำนะอยู่ในขอบนะ
เส้นเหลืองแต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดสัญญาสัญญาที่ยังไว้
แล้วหลบไปตกใจนะ
มา
นะไรเวน โอ้ดีนะคนไม่เป็นอะไรฮะลงรูดไปเลยคว่ำเลย
ทางโค้งมาน่ะ
ประกันประกันเขาจะดูแลเรื่องพวกรถยกรถอะไรเขาจะมีบริษัทของเขานะร้านเขายกถ้า ถ้ามีมันก็เราก็ไม่ต้องยุ่งยาก
หน้านี่บ่ครับ
คือถ้าเอาขึ้นอ่ะมันต้องคือคือมันมันเกี่ยวเนื่องหมดเข้าใจไหมครับประกันอ่ะถ้าถ้าจะมีรถยกมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของประกัน
อืม
ทีนี้ถ้าให้ผมหาให้ผมหา ค่าใช้จ่ายต้องประกันต้องคุยกับประกันเขาก่อนว่า ในเมื่อรถเขามีแหละเขาก็ไม่อยากให้รถที่อื่นมายก ยกทีเดียวลากไปทีเดียวเลย
เส้นทางนี้ออกไปยังงานเจริญ
ท่านสวัสดิ์ให้ทราบแล้วเป็นแนวใดประกัน
มันมันก็มันก็ต้องเป็นประกันของเพิ่นมันยังบ่ได้เสียหลายทอด
อืมประกันรถน่ะ
อืม
สำหรับประกันทางบก